สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนั่นเองค่ะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ หรืออาจจะสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูว่าเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Lover นะคะ หนึ่งเหรียญค่ะ หกถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ หกไม้เท้าค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อาจจะเป็นชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีตุลลัคนาตุลบางคนนะ บางคนนะคะ มีคนรักเก่ากลับมา อืม กรณีแรกนะคะ คือมีคนรักเก่ากลับมา กลับมาขอโอกาส กลับมาขอคืนดี กลับมาขอพยายามในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งคือ มีคนเข้ามา ใหม่เลยนี่แหละ อืม นะคะ มีคนใหม่ๆเข้ามาเลยแหละนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เอ่อ จะเอาอกเอาใจเป็นอย่างดีนะคะ ความสัมพันธ์ดีมากๆ ดีมาตลอดนะคะ ระยะเวลาแรกจนถึงณปัจจุบันนะคะ ในตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมานะ ดีมากนะคะ เข้ามาบางคนเข้ามา support นะคะ ในเรื่องราวของการเงินด้วยซ้ำไป support การใช้ชีวิต support กำลังใจอะไรต่างๆนะคะ เข้ามา support เข้ามาคอย คอย คอยพยุง ให้ ให้ ให้ความปรารถนาดีนะคะ ให้การช่วยเหลือต่างๆนะคะ เข้ามาดีมากนะคะ หรือบางคนนะคะที่มีเข้ามาก็อาจจะเจอคนที่เขาเรียกว่าแอบรักแอบชอบอ่านะคุณอาจจะไปรับรู้ว่าเอ้ยเขาคนนี้แอบชอบคุณมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้พูดคุยกันนะคะ ประมาณนี้ก็ได้เนาะก็มันเป็นระยะเวลาที่มันเขาเรียกว่ายาวนานสักระยะหนึ่งแหละ ไม่มองว่ามันน่าจะประมาณแบบ หนึ่งถึงสอง เดือน อันนี้ก็คือในอดีตนะคะที่มันยังแบบเป็นเป็นช่วง fulfill เป็นช่วงของความรู้สึกที่ยังมีความรู้สึกที่ดีมากๆที่มีต่อกันนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของอ่าชาวราศีตุลลัคนาตุลนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบานะคะ ไม่รบกวนให้เร่ง volume เสียงให้ดังขึ้นค่ะ หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยนะคะ จะได้รับชมรับฟังได้อย่างชัดเจนนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Temperance ค่ะ Empress ห้าไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ Emperor ค่ะ ว้าว คุณ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ มีไพ่คู่ขึ้นมาด้วย แล้วก็เป็นไพ่คู่ที่ใหญ่มากด้วยนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณอาจจะคุยกับชาววันศุกร์ค่ะ อาจจะคุยกับชาวราศีธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนู โดดเด่นในชาวราศีเมษลัคนาเมษ ราศีธนูลัคนาธนูนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าหากว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีตุลลัคนาตุลมีคนเก่าหรือคนใหม่กลับมานะคะ เอ่อ ก็จะมีการเขาเรียกว่า ก็จะมีการพูดคุย ปรับความเข้าใจนะคะ แล้วก็อาจจะมีการกลับมานะคะ คบหาดูใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าเป็นคนใหม่ที่เข้ามาแน่นอนนะคะว่าคนคนนี้สามารถที่จะเขาเรียกว่า เอ่อ เป็น เป็น เป็นคนที่สามารถที่จะศึกษากันไป แล้วมองเห็นอนาคตได้ แต่นะคะ แต่ต้องใช้เวลา เพราะว่าถ้าหากว่าปุ๊บปั๊บ ตกลงเป็นแฟนมี commitment เลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ work อาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ต้องใช้เวลาในการเขาเรียกว่า ศึกษาดูใจซึ่งกันและกันไพ่ห้าไม้เท้าขึ้นมาบอกว่า ถ้าหากว่าเร็วรีบเร็วนะคะ ใจร้อนมากเกินไปก็อาจจะ อืมเขาเรียกว่า มีทัศนคติหรืออะไรก็ตามที่มันไม่ตรงกันแล้วมันอาจจะทะเลาะกันได้ง่าย ดังนั้นต้องค่อยๆ คุย ค่อยๆคบ ค่อยๆศึกษา ค่อยๆปรับกันไปแบบนี้จะมั่นคงมากกว่านะคะ หรือสำหรับคนที่นะคะ มีคนรักเก่ากลับมา ตรงนี้นะคะเอ่อถ้าหากว่าเคลียร์ได้ ถ้าหากว่าเคลียร์ปัญหาอดีตที่ผ่านมาที่ทำให้เลิกลากันไปได้ เคลียร์ใจกันได้ เริ่มต้นใหม่ได้ และเริ่มต้นใหม่อย่างมั่นคง เพราะว่ามีไพ่คู่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นคู่ชีวิตที่ที่มีความมั่นคง แล้วก็มีความเขาเรียกว่า support ซึ่งกันและกันนะคะ ด้วยเช่นเดียวกันเนาะนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีแหละนะคะ แต่ว่าอาจจะ แล้วแต่กรณีไปนะคะ ที่จะมีปัญหาเราก็ต้องเคลียร์ก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือแนวโน้มเนาะในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีตุลลัคนาตุลจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่ เจ็ด เหรียญนะคะ The Star ค่ะ The High Priestess นะคะ และเป็นไพ่สี่เหรียญค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ชาววันจันทร์ค่ะ อาจจะเป็นชาว ราศี กุมลัคนากุมอืม หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าชาวราศีตุลลัคนาตุลในส่วนของ outcome นะ เอากรณีแรกก่อนละกัน กรณีแรกนะคะที่มีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ก็ไม่มองว่าไพ่ไพ่บอกว่ายังยังคงต้อง ยังคงต้องปรับตัวเข้าหากัน ยังคงต้องพูดคุยดูท่าทีไปก่อน นะคะใจเย็นๆไพ่บอกให้ใจเย็นๆคือเย็นมากๆเลยอะ่ะเออคือแบบ ต้องต้องดูนานๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังก็ก็ยังก็ยังมีหน้าไพ่ของการแบบอืมยังอยู่ยังไม่ไปไหนนะคะสำหรับคนที่เอ่อกรณีคนที่มีคนรักเก่ากลับมา ไพ่บอกให้ดูดีๆค่ะดูนานๆเช่นเดียวกันดูให้ดี ดูว่าเขาคนนี้นะคะกลับมาแล้วจริงใจกับเราหรือเปล่าหรือว่ามี มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นเราไหม นะคะ ตรงนี้เพราะว่ามันมีไพ่ของการ ยังมีการเทกันไปเทกันมา ดังนั้นอย่างที่บอกว่า ถ้าหากว่าภายในเดือน พฤษภาคมนี้นะคะ ยังเคลียร์ปัญหาหรือว่า เคลียร์ใจกันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของ outcome ก็ ในอนาคตก็อาจจะมีปัญหา ดังนั้นนะคะไพ่แนวโน้มขึ้นมาบอกว่าไม่ว่าจะคนเก่าหรือคนใหม่ที่ที่เข้ามาในในชีวิตคุณในเรื่องราวของความรักถ้าหากว่าเข้ามาแล้วหรือว่า คุณรอคนรักเก่าอยู่นะคะถ้าหากว่ากลับมาจริงๆตามหน้าไพ่นะก็อยากจะให้ เคลียร์ใจกันให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ ต้องต้องเอาใจแลกใจอ่ะต้องคุยกันอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดใจคุยกันเคลียร์ปัญหาถ้าหากว่าเขาไม่เคลียร์ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เดินหน้าต่อนะคะตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะเป็นไพ่สิบไม้เท้า อืมหนักเหมือนกันนะความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็ลองดูค่ะว่ามันหนักขนาดไหนคุณสามารถที่จะแบกรับได้หรือไม่นะทั้งทั้งทั้งความรู้สึกแล้วก็จิตใจของคุณนะคะก็ลองดูว่าคนคนนี้มันมัน มันคุ้มค่ากับการพยายามหรือเปล่านะคะ ไพ่หกไม้เท้านะคะเอ่อสำหรับคนที่มีคนรักเก่ากลับมาก็ต้องเคลียร์ปัญหากันให้เรียบร้อยเพราะว่าถ้าหากว่าเคลียร์กันไม่กันไม่เรียบร้อยแล้วแล้วแบบ เขาเรียกว่าตัดสินใจที่จะคบคืนดีกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมีปัญหาทีหลังแน่ๆนะคะอืม ไพ่หกเหรียญค่ะการให้อภัยให้โอกาสนะคะให้อภัยคนที่เขาเรียกว่าให้อภัยตัวเองให้อภัยความสัมพันธ์คนรักเก่าหรืออะไรก็ตามที่ในอดีตที่ผ่านมาให้อภัยแล้วก็แล้วก็ให้โอกาสตัวเองที่จะทำความรู้จักกับกับคนใหม่หรือ เอ่อให้โอกาสคนเก่าที่เขาแสดงความจริงใจให้เราเห็นได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะตรงนี้ก็ลองให้โอกาสดูนะคะมันไม่ใช่แค่ให้โอกาสเขาแต่เป็นการให้โอกาสตัวเองด้วยนะคะ และเป็นไพ่แปดเหรียญค่ะไพ่บอกว่าช้าๆได้พระเล่มงามจริงๆให้ดูไปนานๆว่าคนคนนี้ที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่เขาสม่ำเสมอแล้วก็แสดงถึงความจริงใจแสดงถึงความมั่นอกมั่นใจมั่นคงกับความรักครั้งนี้ที่จะมอบให้กับคุณมากมายขนาดไหนนะคะตรงนี้ให้ดูนานๆให้ดูดีๆนะคะก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับแม่มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะแม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ